เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง ญาณแห่งการหยั่งรู้ ฝันที่กลายเป็นจริง ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเศร้าหมองของจิตได้ส่งสัญญาณส่อเค้าลาง เหมือนเตือนอะไรบางอย่าง ก่อนอาบน้ำเพื่อสวดมนต์ ทำวัดเย็นและนั่งสมาธิเหมือนปกติเช่นเคยทุกๆวัน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น น้ำเสียงปลายสายสั่นเครือ แม่หนูขอโทษที่หนูดูแลน้องไม่ดี เมื่อได้ฟังทุกอย่างจนจบ รู้สึกเหมือนมีบางอย่างพุ่งกระชากออกไปจากอก ดวงใจข้างซ้ายถูกกระชากด้วยแรงกำอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจเจ็บปวดรวดร้าว แผ่นหลังร้อนระอุดังไฟ แล้วหันหน้าเข้าหาหิ้งพระ ถามว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ความดีที่สร้างหายไปไหน ทำไมถึงไม่คุ้มครองลูก ตัวสั่นเขาแทบทรุด ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ เมื่อเด็กที่มาจากฟ้า ดิ่งพสุธาแบบไม่กลัวตาย สายเลือดแห่งเผ่าพงเหล่าโพธิสัตว์ ผู้สร้างบารมี ไม่กลัวที่จะหาญกล้าลงสู่สังเวียนแห่งสังสารวัฏ เวียนว่ายตายเกิดเพื่อสร้างบารมีแบบไม่คิดชีวิต บอกกับตัวเองว่า จงไว้ใจในโลกธาตุ จงเชื่อมั่นในโชคชะตา จงใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาธรรม เมื่อลูกสาวคนโตเป็นดั่งแก้วตา ลูกสาวหล่าเป็นดั่งดวงใจ หากแม้ชีวิตนี้ขาดแก้วตา โลกนี้ก็คงจะมืดมน ชีวิตไร้ซึ่งแสงสว่าง หากแม้ชีวิตนี้ขาดดวงใจ ชีวิตบนโลกใบนี้ ก็คงเหมือนตายทั้งเป็น เมื่อดวงใจถูกควักให้หลุดลอยไปจากอก เมื่อสติความตื่นรู้กำลังพยายามดึงดูดธรรมทั่วทางโลกธาตุพุ่งเข้าหาตัว เพื่อทำให้กายสงบนิ่ง เพื่อให้จิตได้สงบระงับ ดึงปัญญาแห่งธรรมเพื่อมาดับซึ่งความทุกข์ หยาดน้ำตาแห่งความสูญเสีย จากความพลัดพราก ดับขันจบสิ้นซึ่งภพชาติ เมื่อหัวใจได้ตั้งคำถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา ธรรมะนั้นจะบอกอะไรแก่เรา โลกธาตุทำไมถึงลิขิตเช่นนั้น ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในธรรมนี้คืออะไร หัวใจฟูมฟายตั้งรับกับคลื่นลมพายุในยามที่โลกทั้งใบ กระแทกทับถมใส่เรา เพียงชั่วครู่จิตก็ได้สติ ก่อร่างสร้างกำแพงด้วยปัญญาแห่งธรรม ตั้งรับอย่างมั่นคง แม้ทุกข์สักปานใดก็อย่าทิ้งธรรม จงอยู่กับปัจจุบัน อนาคตเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ พร้อมกับบอกตัวเองว่า ไปอาบน้ำแล้วสวดมนต์ ทำวัดเย็นและนั่งสมาธิ แววตาที่เปลี่ยนไป ฉายแววแห่งความเด็ดเดี่ยว หัวใจที่ว่างเปล่า ไร้ความรู้สึก แต่กลับฉายแววแห่งความตั้งมั่น ดวงจิตต้องไขปริศนาในธรรมที่เกิดขึ้นนี้ให้ได้ โลกธาตุย่อมมีเหตุผลที่ทำให้เราต้องเจ็บปวด ธรรมใดกำลังจะก่อเกิด แสงตะวันในความมืดมิด จิ๊กซอว์จะบอกความหมายใด สวดมนต์ทำวัดเย็นแปลในวันนี้ด้วยหัวใจที่สะอื้น อันเป็นธรรมดาของธรรม เป็นธรรมชาติของชีวิต เจริญสตินั่งสมาธิภาวนา ให้ตัวเราเองเป็นจุดศูนย์กลาง ดึงดูดเอาธรรมะทั้งหลาย ทั่วทั้งโลกธาตุพุ่งเข้าหาตัวเรา เพื่อนำเอามาพิจารณาอย่างแยบคาย กิเลสตัวใดที่กำลังพุ่งทะยาน เข้าเหยียบย่ำห้ำหั่น ล้มล้างศรัทธาที่อยู่ในใจณขณะนี้ ให้ดวงจิตดึงเอาธรรมอันเป็นเครื่องประหัตประหาร เข้าสยบแรงแห่งพายุในใจ เมื่อจิตมองเห็นธรรมกำลังฆ่ากิเลส ค่อยๆคคลายปมในหัวใจไปทีละเล็กทีละน้อย เมื่อปัญญาได้หยิบเอาธรรมะขึ้นมาเป็นอาวุธ ฟาดฟันสยบกิเลสมารที่ล่อลวงจิตใจในยามที่ตัวเรานั้นอ่อนแอ เมื่อพญามารเอาความสูญเสีย เอาความพลัดพราก มาบั่นทอนความศรัทธาในพระรัตนตรัยที่เรามี เพื่อลวงล่อให้จิตของเรานั้นต้องดำดิ่ง ลงสู่ห้วงแห่งความมืดมิด ในสภาวะที่ดวงจิตนั้น มีมลทินอันเกิดขึ้นมาจากความเศร้าหมอง เมื่อสภาวะธรรมของดวงจิตยิ่งดำดิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ ความมืดมนแห่งสติปัญญาก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อใดที่บุคคลเห็นด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วว่า การปล่อยให้กิเลสครอบงำสภาวะจิตใจนั้น เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสภาวะธรรมอันดีทั้งหลาย จิตย่อมคลายตัณหา ใจย่อมละทิ้ง ปล่อยวาง สงบอยู่ในธรรมอันดี ระงับซึ่งความทุกข์ร้อนใดๆ นี่คือคุณประโยชน์ของธรรมอันมีค่า เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม นี่คือความศรัทธาที่ตั้งมั่น ไม่คลอนแคลน ไม่หวั่นไหว ในพระรัตนตรัยอันประเสริฐ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่าสีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย